อเล็กซานเดอร์มหาราช ชายผู้พิชิตโลกในพริบตา เมื่อเอ่ยชื่ออเล็กซานเดอร์มหาราช ภาพของแม่ทัพหนุ่มผู้เกรียงไกร ทะเยอทะยาน และมีชัยเหนือทุกสมรภูมิผุดขึ้นมาในความคิดของใครหลายคน ชายผู้นี้มิใช่เพียงกษัตริย์แห่งมาซิโดเนีย แต่คือผู้ที่สร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ ครอบคลุมทั้งโลกตะวันออกและตะวันตก ในช่วงเวลาอันสั้นเพียงไม่กี่ปี ราวกับพายุที่พัดโหมกระหน่ำเข้าปกคลุมแผ่นดิน การเดินทางของอเล็กซานเดอร์เต็มไปด้วยตำนาน การต่อสู้ที่กล้าหาญ และการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยว ที่ได้เปลี่ยนแปลงเส้นทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาล ลองจินตนาการถึงเด็กหนุ่มอายุเพียง ยี่สิบ ปี ที่ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ และในอีก สิบสาม ปีต่อมา เขาได้สร้างจักรวรรดิอันกว้างใหญ่ไพศาล จนไม่มีใครในยุคสมัยนั้น หรือแม้แต่ในยุคต่อมาสามารถเทียบเคียงได้ เรื่องราวของอเล็กซานเดอร์มหาราช คือบทพิสูจน์ถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ การผสมผสานระหว่างพรสวรรค์ ความมุ่งมั่น และโชคชะตา ที่ได้หลอมรวมกันจนกลายเป็นตำนานที่ยังคงเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ ภูมิหลังของอเล็กซานเดอร์มหาราช มีรากฐานมาจากอาณาจักรมาซิโดเนีย ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของกรีก ในช่วงศตวรรษที่ สี่ ก่อนคริสตศักราช มาซิโดเนียเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่ง และมีกองทัพที่น่าเกรงขาม ภายใต้การนำของพระบิดาของอเล็กซานเดอร์ คือพระเจ้าฟิลิปที่สอง ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ที่ชาญฉลาด และเป็นนักการทหารที่ยอดเยี่ยม พระเจ้าฟิลิปทรงรวบรวมนครรัฐกรีกต่างๆ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายใต้อำนาจของมาซิโดเนีย ทรงปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัย โดยเฉพาะการนำฟาลังส์ซึ่งเป็นรูปขบวนทหารราบที่ใช้หอกยาวมาใช้ ทำให้กองทัพมาซิโดเนียมีประสิทธิภาพในการรบสูงขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้พระเจ้าฟิลิปยังทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาของพระโอรส คืออเล็กซานเดอร์ทรงจ้างนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรีก นามว่าอริสโตเติลมาเป็นพระอาจารย์สอนวิชาต่างๆ ทั้งการเมือง การปกครอง ปรัชญา วรรณกรรม และวิทยาศาสตร์ การศึกษาอันเข้มข้นนี้ได้หล่อหลอมอเล็กซานเดอร์ให้เป็นทั้งนักรบที่เก่งกาจและผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ สภาพอาการก่อนที่อเล็กซานเดอร์จะขึ้นครองราชย์นั้น มาซิโดเนียอยู่ในยุคแห่งการขยายอำนาจ และพระเจ้าฟิลิปมีแผนการอันยิ่งใหญ่ในการยกทัพไปรุกรานจักรวรรดิเปอร์เซียอันเกรียงไกร ซึ่งเป็นมหาอำนาจในยุคนั้น แต่ก่อนที่แผนการนั้นจะสำเร็จ พระเจ้าฟิลิปกลับถูกลอบปลงพระชนม์อย่างกระทันหันในปี สามร้อยสามสิบหก ปีก่อนคริสตศักราช เหตุการณ์นี้ได้นำพาอเล็กซานเดอร์ชายหนุ่มอายุเพียง ยี่สิบ ปี ให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์และแบกรับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงในการสานต่อเจตนารมณ์ของพระบิดา และเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เหตุการณ์หลักในชีวิตของอเล็กซานเดอร์มหาราชเริ่มต้นขึ้นทันทีที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ อเล็กซานเดอร์ทรงแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดและอำนาจในการปกครองอย่างรวดเร็ว พระองค์ทรงจัดการกับผู้ที่คิดต่อต้านพระองค์อย่างเด็ดขาด และทรงยืนยันอำนาจของมาซิโดเนียเหนือกองทัพกรีกที่เคยรวมอยู่ภายใต้พระบิดา จากนั้นอเล็กซานเดอร์ก็ทรงเริ่มแผนการอันยิ่งใหญ่ที่ทรงวางแผนไว้ร่วมกับพระบิดา คือการยกทัพไปพิชิตจักรวรรดิเปอร์เซีย ในปี สามร้อยสามสิบสี่ ปีก่อนคริสตศักราช อเล็กซานเดอร์นำกองทัพประมาณ สี่หมื่น นาย ซึ่งประกอบด้วยทหารมาซิโดเนียและทหารกรีกที่ทรงระดมมาจากนครรัฐต่างๆ ข้ามช่องแคบเฮเลสพอน ที่ปัจจุบันคือตุรกี เข้าสู่ดินแดนเอเชียไมเนอร์ อันเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเปอร์เซีย การเดินทางครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของการพิชิตโลก การรบครั้งแรกที่สำคัญคือ ยุทธการที่แม่น้ำกรานิคัส Battle of the Granicus River ในปี สามร้อยสามสิบสี่ ปีก่อนคริสตศักราช ที่นี่อเล็กซานเดอร์ทรงเผชิญหน้ากับกองทัพเปอร์เซียที่นำโดยขุนศึกเปอร์เซีย ซึ่งเป็นกองกำลังที่มีจำนวนมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่อเล็กซานเดอร์ทรงนำทหารม้าของพระองค์เข้าโจมตีอย่างดุเดือด และด้วยกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม และการนำทัพของอเล็กซานเดอร์เอง พระองค์ทรงสามารถเอาชนะกองทัพเปอร์เซียได้ ทำให้เส้นทางสู่เอเชียไมเนอร์เปิดกว้าง หลังจากชัยชนะที่กรานิคัส อเล็กซานเดอร์ทรงเคลื่อนทัพไปตามชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และเข้ายึดเมืองสำคัญสำคัญหลายแห่ง ต่อมาในปี สามร้อยสามสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช อเล็กซานเดอร์ได้เผชิญหน้ากับกองทัพใหญ่ของพระเจ้าดารายัสที่ สาม แห่งเปอร์เซีย ในยุทธการที่อิสซัส Battle of Issus แม้ว่ากองทัพเปอร์เซียจะมีจำนวนมหาศาล แต่การจัดกระบวนทัพของอเล็กซานเดอร์ก็ยังคงเหนือกว่า และพระองค์ทรงนำการบุกทะลวงอย่างกล้าหาญจนพระเจ้าดารายัสทรงแตกทัพหนีไป ทิ้งครอบครัวและสมบัติไว้เบื้องหลัง ชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้จักรวรรดิเปอร์เซียสั่นคลอน และทำให้อเล็กซานเดอร์มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วโลก หลังจากอิสซัส อเล็กซานเดอร์ทรงมุ่งหน้าลงใต้ ยึดครองดินแดนต่างๆ ในภูมิภาคเลแวนต์รวมถึงเมืองสำคัญอย่างไทไทร์ซึ่งเป็นเมืองท่าที่มีป้อมปราการแข็งแกร่ง การปิดล้อมเมืองไทร์นั้นใช้เวลานานหลายเดือน แต่ในที่สุดอเล็กซานเดอร์ก็สามารถยึดเมืองได้สำเร็จ ต่อมาพระองค์ทรงเข้ายึดครองอียิปต์ซึ่งได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีในฐานะผู้ปลดปล่อยจากการปกครองของเปอร์เซีย ที่อียิปต์อเล็กซานเดอร์ทรงก่อตั้งเมืองอเล็กซานเดรีย ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม และวิชาการที่สำคัญที่สุดแห่งโลก เมื่ออเล็กซานเดอร์ทรงรวบรวมกำลังพลที่แข็งแกร่งขึ้นแล้ว พระองค์ก็ทรงตัดสินใจเผชิญหน้ากับพระเจ้าดาไรอัสที่ สาม อีกครั้ง ในยุทธการที่เกาะกาเมลา Battle of Gaugamela ในปี สามร้อยสามสิบเอ็ด ปีก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งเป็นการรบครั้งสุดท้ายและยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างอเล็กซานเดอร์กับเปอร์เซีย แม้ว่ากองทัพเปอร์เซียจะมากกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้ และมีกำลังพลที่เตรียมพร้อมอย่างดี รวมถึงช้างศึกและรถศึกติดใบมีด แต่แผนการรบของอเล็กซานเดอร์ก็ยังคงเฉียบคม พระองค์ทรงนำกองทัพเข้าโจมตีจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้าม และสามารถทำให้กองทัพเปอร์เซียแตกพ่ายไปอีกครั้ง พระเจ้าดาไรอัสทรงหลบหนีไปอีก แต่ครั้งนี้ทรงถูกขุนนางของพระองค์เองลอบปลงพระชนม์ในเวลาต่อมา การสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าดาไรอัสทำให้จักรวรรดิเปอร์เซียสิ้นสุดลง และอเล็กซานเดอร์ได้กลายเป็นผู้ปกครองอาณาจักรเปอร์เซียอันกว้างใหญ่ไพศาล หลังจากยึดครองจักรวรรดิเปอร์เซียได้ทั้งหมด อเล็กซานเดอร์ยังทรงไม่หยุดยั้ง พระองค์ทรงนำทัพต่อไปทางทิศตะวันออกสู่ดินแดนแบกเทรียและซอกเดีย ปัจจุบันคืออัฟกานิสถานและอุซเบกิสถาน ที่นี่พระองค์ทรงเผชิญกับการต่อต้านที่ดุเดือด แต่ก็ยังคงทรงเอาชนะได้ และทรงแต่งงานกับโรซานา เจ้าหญิงท้องถิ่น เพื่อหวังสร้างความปรองดองระหว่างวัฒนธรรม การเดินทางของอเล็กซานเดอร์ไปไกลที่สุดคือการเดินทางเข้าสู่อนุทวีปอินเดียในปี สามร้อยยี่สิบหก ปีก่อนคริสต์ศักราช พระองค์ทรงทำศึกกับพระเจ้าโพรัสแห่งอาณาจักรปัญจาบ ในยุทธการที่แม่น้ำไฮดาสเพส ที่นี่อเล็กซานเดอร์ทรงต้องเผชิญหน้ากับช้างศึกของพระเจ้าโพรัส ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน แต่ด้วยกลยุทธ์อันชาญฉลาด อเล็กซานเดอร์ก็ทรงสามารถเอาชนะมาได้ พระเจ้าโพรัสทรงยอมจำนนต่ออเล็กซานเดอร์อย่างกล้าหาญ ทำให้อเล็กซานเดอร์ประทับใจในตัวพระองค์มาก และทรงแต่งตั้งให้พระเจ้าโพรัสเป็นผู้ปกครองดินแดนต่อไป อย่างไรก็ตาม ทหารของอเล็กซานเดอร์เริ่มเหนื่อยล้าจากการรบที่ยาวนาน และห่างไกลบ้าน ประกอบกับข่าวลือเกี่ยวกับกองทัพที่ยิ่งใหญ่กว่ารออยู่เบื้องหน้า ทำให้พวกเขาไม่ต้องการเดินทางต่อไปอีก อเล็กซานเดอร์จึงส่งจำใจต้องสั่งให้กองทัพเดินทางกลับ ในระหว่างการเดินทางกลับ อเล็กซานเดอร์ทรงประชวรและเสด็จสวรรคตที่เมืองบาบิโลน ในปี สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราช ขณะพระชนมายุเพียง สามสิบสอง พรรษา การสิ้นพระชนม์ของพระองค์อย่างกระทันหัน ได้ทิ้งอาณาจักรอันกว้างใหญ่ไว้โดยไม่มีผู้สืบทอดที่ชัดเจน บุคคลสำคัญที่มีบทบาทอย่างมากในชีวิตของอเล็กซานเดอร์มหาราชมีหลายท่าน เริ่มจากพระเจ้าฟิลิปที่สอง พระบิดาของพระองค์ ผู้ทรงเป็นต้นแบบและเป็นผู้สร้างรากฐานอันแข็งแกร่งให้แก่อาณาจักร รวมถึงการศึกษาที่พระองค์จัดหาให้แก่โอรส อริสโตเติล นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นพระอาจารย์ของอเล็กซานเดอร์ ทรงสอนให้พระองค์มีความรู้รอบด้าน ปลูกฝังความรักในวิชาการ และมีแนวคิดเกี่ยวกับโลกที่กว้างไกล พระเจ้าดาไรอัสที่สาม กษัตริย์แห่งเปอร์เซีย เป็นคู่ต่อสู้ของอเล็กซานเดอร์ การต่อสู้กับพระองค์หลายครั้ง คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้อเล็กซานเดอร์ก้าวสู่การเป็นมหาราช เฮฟเฟสเทียน เพื่อนสนิทและนายทหารคนสำคัญของอเล็กซานเดอร์ ทั้งสองมีความสำคัญที่ใกล้ชิดราวกับพี่น้อง และเฮฟเฟสเทียนมีบทบาทสำคัญในการรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับอเล็กซานเดอร์ นายพลของกองทัพของอเล็กซานเดอร์ เช่น พาเมเนียน และพีตอน ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสามารถในการรบและช่วยวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ โรซาน่า เจ้าหญิงชาวแบกเทรียน ที่อเล็กซานเดอร์ทรงอภิเษกด้วย ถือเป็นสัญลักษณ์ของการพยายามรวมวัฒนธรรม ผลกระทบของการพิชิตโลกของอเล็กซานเดอร์มหาราชนั้น ยิ่งใหญ่และแผ่กว้างไกลอย่างมหาศาล ประการแรกคือการเผยแพร่และผสมผสานวัฒนธรรมกรีก Hellenization ทั่วทั้งโลกตะวันออก อเล็กซานเดอร์ทรงก่อตั้งเมืองใหม่จำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ตั้งชื่อตามพระองค์ว่าอเล็กซานเดรีย ในหลายพื้นที่ เมืองเหล่านี้กลายเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมกรีก ภาษา ปรัชญา ศิลปะ และวิทยาการกรีกได้แพร่กระจายไปพร้อมกับการขยายอิทธิพลของพระองค์ การผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมกรีกกับวัฒนธรรมท้องถิ่น ก่อให้เกิดยุคสมัยที่เรียกว่า ยุคเฮเลนิสติก Hellenistic Period ซึ่งมีอิทธิพลต่อพัฒนาการของอารยธรรม ในยุโรป เอเชีย และแอฟริกา ประการที่ สอง คือการสร้างเส้นทางการค้าและการสื่อสารที่เชื่อมโยงโลกตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกัน การพิชิตของอเล็กซานเดอร์ได้เปิดพรมแดนใหม่ๆ และส่งเสริมการแลกเปลี่ยนสินค้า ความคิด และเทคโนโลยี ทำให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการไหลเวียนของความรู้ ประการที่ สาม คือการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง อาณาจักรเปอร์เซียอันยิ่งใหญ่ที่ดำรงอยู่มานานได้ล่มสลายลง และอาณาเขตอันกว้างใหญ่ก็ถูกแบ่งแยกออกเป็นอาณาจักรต่างๆ ที่ปกครองโดยนายพลของอเล็กซานเดอร์ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ ซึ่งต่อมาอาณาจักรเหล่านี้ก็มีอิทธิพลต่อการเมืองในภูมิภาคไปอีกหลายร้อยปี ประการที่ สี่ คือการส่งเสริมการศึกษาและการค้นพบใหม่ๆ การเดินทางของอเล็กซานเดอร์ได้นำไปสู่การสำรวจภูมิประเทศใหม่ๆ การบันทึกพืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆ และกระตุ้นให้เกิดการศึกษาทางภูมิศาสตร์และชีววิทยา บทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ของอเล็กซานเดอร์มหาราชนั้นมีมากมายหลายแง่มุม หนึ่งในบทเรียนที่สำคัญที่สุดคือ พลังของวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่น อเล็กซานเดอร์ทรงมีวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่เกินกว่าใครในยุคสมัยของพระองค์ และทรงมีความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใด ๆ เรื่องราวของพระองค์สอนให้เราเห็นว่าด้วยความตั้งใจจริง และความกล้าหาญเราสามารถบรรลุเป้าหมายที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ บทเรียนอีกประการหนึ่ง คือความสำคัญของการผสมผสานวัฒนธรรม แม้อเล็กซานเดอร์จะเป็นนักรบผู้พิชิต แต่พระองค์ก็ทรงตระหนักถึงความจำเป็นในการยอมรับและผสมผสานวัฒนธรรมท้องถิ่น การสร้างเมืองใหม่ๆ และการอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงท้องถิ่น แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในหลักการของการอยู่ร่วมกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการสร้างสังคมที่ยั่งยืน นอกจากนี้เรื่องราวของอเล็กซานเดอร์ยังชี้ให้เห็นถึงธรรมชาติของอำนาจ และความเสี่ยงของการขยายอาณาจักรที่มากเกินไป แม้ว่าอเล็กซานเดอร์จะพิชิตโลกได้ แต่การที่พระองค์ไม่สามารถวางรากฐานการสืบทอดอำนาจที่แข็งแกร่งได้ ก็นำไปสู่ความแตกแยกของอาณาจักรหลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ สอนให้เราเห็นว่าการสร้างสรรค์นั้นสำคัญ แต่การรักษาและสืบทอดก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน สุดท้าย อเล็กซานเดอร์มหาราช คือสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ พระองค์ตรงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนจำนวนมากตลอดหลายศตวรรษ แสดงให้เห็นว่าด้วยความสามารถ ความกล้าหาญและการนำทัพที่ยอดเยี่ยม ชายหนุ่มคนหนึ่งสามารถทิ้งร่องรอยที่ยิ่งใหญ่ไว้บนหน้าประวัติศาสตร์โลกได้ ในพริบตาที่กาลเวลาหมุนเวียนไป ชื่อของอเล็กซานเดอร์มหาราชยังคงดังก้องเป็นตำนานของการพิชิต และการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก